สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนจ้าพี่น้อง มื้อนี้ออนสิมาผัดไทยสูตรของเราเองจ้าพี่น้องจ้า สูตรของเราเองเด้อจ้า ออนก็สิใส่น้ำมันลงไปแล้วก็สิเอาน้ำตาลลงไปจ้าพี่น้อง เจียวน้ำตาลให้แม่ เจียวน้ำตาลจ้าพี่น้องจ้า อันนี้เราก็จะเจียวน้ำตาลก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ออนนี่เด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่เจียวน้ำตาลก่อนเด้อจ้า เจียวน้ำตาลให้มันเป็นสีเหลืองๆก่อนเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้สูตรของออนเองเด้อจ้าพี่น้อง สูตรไผสูตรมันเนาะจ้าพี่น้องจ้า นี่สูตรของออนก็คือสิเจียวน้ำตาลให้มันเป็นสีเหลืองๆจ้ะพี่น้อง บ่ได้ใส่ซอสเนาะ อันนี้คือเจียวน้ำตาลให้มันเป็นสีเหลืองๆแทนซอสจ้ะพี่น้องจ้า แล้วแต่คนที่ชอบเนาะ อันนี้เด้อ เฮ็ดแบบสูตรของเราเองจ้า เจียวน้ำตาลกับน้ำมันเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่เจียวน้ำตาลเป็นสีแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิมาเอาเส้น <coughs> ผัดไทยลงไปจ้ะพี่น้องจ้า เส้นผัดไทยหรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวนั่นเองแหละจ้ะพี่น้อง โอ้ย เสียงก็สิปนแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง อยู่หน้าบ้านเนาะ เสียงเขาคุยกันอยู่หน้าบ้านจ้ะพี่น้องจ้ะ ออนก็สิเอาเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่คือเอาไปแช่น้ำก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เอาไปแช่น้ำแล้วก็เอามาผัดจ้ะพี่น้อง บางคนน่ะเพิ่นถนัดก็คือเอาลวกน้ำร้อนนิดนึงก็ได้จ้ะพี่น้อง อันนี้ออนเอาไปแช่เนาะ นี่จ้ะ โอ้ย เสียงรบกวนจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่คือเฮาผัดเส้น บ่ต้องใส่ซอสดำเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเจียวน้ำตาลให้มันเป็นสีใหม่ๆแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ สูตรของเราเอง นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า ผัด ผัดเข้าไปมันอันเข้าเส้นเข้าหยังเนาะ ขอบุญขอบคุณหลายๆ เลยจ้ะพี่น้องที่เข้ามากดติดตามเป็นกำลังใจให้ออนเด้อจ้ะ นี่ สีก็จะประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า เพราะว่าใส่น้ำตาลเนาะ ใส่น้ำเจียวน้ำตาล เจียวน้ำตาลพะนะ เจียวน้ำตาลให้เป็นสีแบบนี้เนาะ เฮาบ่ต้องใส่ซอส เฮาก็มาปรุงรสชาติกันเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วแต่ความชอบเนาะ ใส่อิหยังก็ใส่ไปเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ใส่รสดี ใส่แป้งนัว ใส่ซอสหอยอิหยังก็ว่ากันไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้า นี่ใส่ตามที่เฮาชอบนั่นแหละจ้า ใส่น้ำปูน้ำปลาก็ว่าไปเนาะ ใส่พริกถอกพริกไทยไป ตามที่เฮาชอบนะจ้ะพี่น้อง สูตรไผสูตรมันบ่ว่ากันเนาะ นี่สูตรออนก็คือแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง คันพากย์เสียงเอาก็แบบนี้แหละ เว้าผิดเว้า <laughs> ถูกจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง จ้ะ สีสันก็แบบนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ จะสูตรหยังก็บ่ฮู้ สูตรเจ้าของ <laughs> นี่ สีสันเห็นบ่ มันก็สิประมาณนี้
แห้งหมดเลย
เบิ่งรอต้นหอมอันพ่อน้องขวัญซื้อมาให้เบิ่งแหน่
เป็นก้อนหมดเลย
รอต้นหอม
ก็ผัดไปแล้ว
จนว่าเส้นมันผัดเข้ากันแล้วจ้ะพี่น้อง รอต้นหอม ออนก็สิต้มเลือดใส่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ต้มเลือดใส่เนาะ
กินนมด้วยดิลูก
ต้มเลือดใส่ ก็สิมีไข่เนาะ ไข่ทอดแล้วเฮาก็สิมาหั่น หั่นใส่เนาะ อันนี้นี่คือไข่ทอด หั่นเป็นเส้นเป็นเส้นใส่จ้ะพี่น้องจ๋า นี่ แล้วก็สิมีต้นหอมใส่เลยจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย
เออ แกะแล้วมันลอกแล้วนะ แดงแล้ว
จ้ะพี่น้อง แล้วก็สิมีถั่วงอกใส่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ผัดไทยสูตรของเราก็จะประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เว้าไทยเว้าลาวเนาะ ปะปนกันไปจ้ะพี่น้อง นี่แซ่บๆ บ่จ้าพี่น้อง มาเลยจ้ะ มาซิม มาซิมนำกันเลยจ้ะพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ออนเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่เข้ามารับชมคลิปเลยจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้า ผัดไทยของเราก็เสร็จเรียบร้อย สูตรของเราเอง
เดี๋ยววันนี้ตื่น
ทำเองแซ่บเอง จ้ะพี่น้อง นี่
เออ พอก่อน กินนมก่อน
คนไปคนมา
กินนมให้หมดก่อน
มันออนเฮ็ด เฮ็ดแล้วว่ารอต้นหอมพ่อน้องขวัญซื้อมาให้ กลัวเขาสิเลิกงานมาพี่น้องเอ้ย กลัวเขาสิออกกะมาตอนเช้าเนาะ เส้นมันก็อยากพันกันนิดนึงจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ สำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้ละจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย